สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับช่วงเวลาดีๆ ของพวกเราเช่นเดิมนะครับ ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันละกันด้วยในทุกๆคลิป แล้วก็พี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ การสั่งซื้อเหมือนเดิมครับ 2 ช่องทาง 081-628-9156 แล้วก็ช่องทาง LINE เพิ่มเพื่อนกันมาที่ LINE @boonpitak @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อนนะครับสำหรับวันนี้มีชิ้นไหนบ้างที่ต้องเหมาต้องซื้อก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนบุษราคัมบางกะจะเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคัมบางกะจะ สีส้มแกมน้ำตาลนะครับ ประดับเพชร 80 เม็ด รวม 1.73 กะรัตน้ำหนักรวม 14.76 กรัม ขนาดแหวน 65 ราคาขาย 75,500 บาท วงใหญ่ใจโตมากๆเลยนะครับสำหรับแหวนวงนี้ตัวเรือนสวยนะครับ ตัวเรือนดูแน่นหนาดูภูมิฐานนะครับ ประดับด้วยเพชร ขาวแล้วก็เล่นไฟตำหนิน้อยครับ ส่วนตัวบุษราคัมเม็ดยอดเนี่ยจะได้สีส้มแกมน้ำตาล มีประกายนะครับ มีออร่าเปล่งประกายออกมาจากตัวพลอย แล้วก็พี่ๆสังเกตได้เลยนะครับว่าเทียบขนาดกับหน้านิ้วได้วงใหญ่เห็นชัดไว้ใส่ออกงานสวยๆได้เลยครับ สร้อยข้อมือเพชรแพรนะครับ ตัวเรือนะฮะจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งเส้นนะครับอยู่ที่ 4 กะรัตแบ่งเป็นเพชร 20 เม็ดรวม 3 กะรัตหรือตกเม็ดละประมาณ 15 ตังค์เลยนะครับ แล้วก็เพชรอีก 20 เม็ดรวม 1 กะรัตหรือตกเม็ดละ 5 ตังค์น้ำหนักรวม 18.95 กรัม ความยาว 15.7 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 119,000 บาท ถูกคุ้มดีงามมากๆเลย แล้วก็เพชรสวยมากนะครับสำหรับตัวสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ สายสร้อยแข็งแรง สายสร้อยทำเป็นลายดอกไม้นะครับ ตัวสายสร้อยเนี่ยไม่บางเลย ก็คือตัวเรือนดี แล้วก็ตัวเพชรดีมาก เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีตำหนิน้อยนะครับ เล่นไฟวิบวับวิบวับ แล้วก็ได้เพชรเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่สุดนะครับ ตกเม็ดละประมาณ 15 ตังค์นะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรเม็ดเล็กเม็ดละ 5 ตังค์สวยเหลือเกินนะครับ เวลาใส่เนี่ยเราสามารถที่จะใช้นะครับได้กับหลายๆโอกาสหลายๆชุด ใส่ยังไงก็สวยปังแน่นอนครับ ต่างหูบุษราคำประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 9K ประดับด้วยบุษราคำบางกะจะ รวม 2.40 กะรัตประดับเพชร 40 เม็ดรวม 62 ตังค์น้ำหนักรวม 3.51 กรัม หน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ 1.1 คูณ 1.1 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 21,500 บาท งานดีงานหวานน่ารักนะครับสำหรับบุษราคำเนี่ยจะได้รูปทรงหัวใจนะครับ แล้วก็เป็นสีเหลืองเลย ตัวบุษราคำสีเหลืองประดับด้วยเพชรนะครับ ไล่ขอบก็ดูสวยหวาน แล้วก็ใช้งานง่ายๆครับ ขนาดหน้ากว้างกำลังสวย เหมาะมากๆกับการเป็นต่างหูที่เราใส่บ่อยๆ ไม่ว่าจะใส่ติดหูหรือแม้กระทั่งใส่ทำงานใส่ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้ดูดีแน่นอน ที่สำคัญเลย ราคาจับต้องได้ CF ได้เลยครับ ต่างหูเพชรตุ้งติ้งระยะนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรนะฮะ 8 เม็ดรวม 32 ตังค์น้ำหนักรวม 5.02 กรัม ความยาว 5.3 เซนติเมตร ราคาขาย 17,500 บาทนะครับ งานสวยน่ารักนะครับ แล้วก็หวานกลมกล่อมละมุนมากเลยนะครับ ใส่ง่ายๆ ราคาเบาๆ ชิ้นงานนะครับทำเป็นข้อๆนะครับ เป็นรูปหยดน้ำ แล้วก็ต่อช่อเป็นระยะตุ้งติ้งประดับด้วยเพชรตกเม็ดละประมาณ 4 ตัง เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีตำหนิน้อย มาในตัวเรือนสภาพดี แหวต่างหูแบบนี้นะครับ ก็เป็นต่างหูอีกงานหนึ่งเลยที่เน้นความน่ารัก แล้วก็ความเรียบหรูไปในเวลาเดียวกัน ใช้งานง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูเวลาใส่ขึ้นหูกันดีกว่าครับ เนี่ยฮะ ไม่เล็กเลยนะครับ หน้าตาดูดีมากๆ หน้าตาดูแพงนะครับ หมายถึงเครื่องประดับนะครับ ไม่ได้หมายถึงนางแบบ อันนี้นะครับก็คือ งานเนี่ยสวยนะครับ ระยะกำลังดีและเป็นตุ้งติ้งผิวไหว ตัวเพชรเล่นไฟดี ราคาน่าซื้อจริงๆ CF เลยครับ ต่างหูห่วงเพชรประดับพลอยหลากสีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ แล้วก็แซฟไฟร์มาดากัสการ์หลากสีเลยรวมถึงซาโบไรครับ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 64 ตัง แบ่งเป็นเพชร 24 เม็ดรวม 24 ตัง เพชรเหลี่ยม 20 เม็ดรวม 40 ตัง น้ำหนักรวม 9.19 กรัม หน้ากว้าง 0.8 คูณ 1.8 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 33,500 บาท สวยหวานสะดุดตานะครับ แล้วก็น่ามีไว้มากๆ ชิ้นงานนะคะเป็นงานจิวเวลรี่ชั้นดีเลยทำดีไซน์ออกมาเป็นรูปทรงห่วงนะครับ
ยี่ห้อของใบ cer ต้องเปิดดูแล้วก็ต้องอ่านในนั้น
ครึ่งหน้า โดยที่จะใช้เพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมเนี่ยมาประดับเพิ่มแสงเพิ่มไฟให้กับชิ้นงาน ความโดดเด่นอยู่ที่การใช้อัญมณีนะครับ สีสันสวยหวานสะดุดตานำมาจัดเรียงได้อย่างลงตัว ขนาดหน้ากว้างนะครับก็กำลังสวย ต่างหูแบบนี้ใส่ออกงานเมื่อใดก็ดูโดดเด่น CF เลยครับ สร้อยคอโชเกอร์เพชรประดับจี้มรกตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับด้วยมรกตแซมเบีย ประดับเพชร 60 เม็ดรวม 1.17 กะรัต น้ำหนักรวม 18.49 กรัม ความยาว 17.5 นิ้ว ราคาขายเพียง 69,900 บาท ถูกคุ้มดีมากๆเลย แล้วก็ชิ้นงานนะครับเป็นโชเกอร์ที่ทำเป็นข้อนะครับ เคลื่อนไหวได้ใส่ง่ายครับ ประดับด้วยเพชรนะฮะ โดยรอบเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี ความโดดเด่นอยู่ที่ตัวลูกปัดมรกตจะเป็นมรกตแซมเบียนะครับ ต้นไม่ได้แกะชั่งนะครับ ไม่ทราบว่ากี่กะรัต แต่ว่าเม็ดไม่เล็กนะครับ พี่ๆเดี๋ยวดูเทียบเวลาใส่ขึ้นกับ เดี๋ยวต้นจะใส่ขึ้นให้ชมนะครับ มรกตสีเขียวเข้มสวย มีเนื้อพลอยหรือตำหนิใยพลอยในเนื้อพลอยตามธรรมชาตินะครับ ขนาดเวลาใส่เนี่ยจะได้ขนาดกำลังสวยโดดเด่น เป็นงานที่มีดีไซน์เรียบหรูดูดีครับ แหวนนพรัตน์เรือนพุ่มเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยพลอยนพรัตน์แล้วก็เพชรรวมทั้งวงนะครับ อยู่ที่ 1.43 กะรัต น้ำหนักรวม 20.06 กรัมนะครับ ขนาดแหวน 61 ราคาขายเพียง 79,500 บาท เป็นแหวนวงใหญ่นะครับ ราคานี้ได้แหวนวงใหญ่เห็นชัดจัดเต็มแล้วก็งานสวยมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งงานนพรัตน์นะครับ หรือว่านพเก้าเนี่ยที่วงใหญ่แล้วก็งานมีดีเทลกระจุกกระจิกนะครับ ก็คืองานละเอียดตัวเพชรนะครับ ขาวแล้วก็เล่นไฟดีมีตำหนิเล็กน้อยนะครับ ส่วนสีของตัวพลอยนพรัตน์เนี่ยสีสันสวยหวานสะดุดตา พี่ๆดูสิครับเทียบขนาดกับนิ้วชี้ต้น เรือนพุ่มเห็นชัดพี่ๆที่ชอบงานชิ้นใหญ่ๆนะครับ โดยเฉพาะถ้ากำลังมองหาซื้อแหวนนพรัตน์สักวงหนึ่งนะครับ วงนี้ไม่อยากให้พลาดเลย เป็นงานบ้านคนสภาพเนี่ยสวยนะครับ สภาพดีมากๆ แล้วก็งานแบบนี้ไม่เหมือนใครแน่นอน กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนปูงานกลประดับ Black Star นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วย Black Star น้ำหนักรวม 7.72 กรัมขนาดแหวน 55 ราคาขายเพียง 21,900 บาท ชิ้นนี้นะคะเป็นงานเก่ามากๆ เป็น งานสมัยรุ่นยายนะครับสำหรับงานแบบนี้เขาเรียกว่างานกลสามารถที่จะถอดออกเป็นชิ้นๆได้นะครับ เขาจะนำแหวนหลายๆวงเนี่ยมาประกอบขึ้นรูปเป็นรูปปู ตัวกระดองของเขาเนี่ยเขาก็จะประดับด้วย Black Star มีเหลือบสวยดีครับสำหรับตัว Black Star นะครับเหลือบสวยมากๆ แล้วก็งานแบบนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสะสมเป็นไอเทมที่สำหรับพี่ๆที่สะสมแล้วก็รักงานเก่านะครับควรมีไว้นะครับ งานน่ารักแล้วก็ใส่ง่ายๆ ความหมายดีอีกด้วย เครื่องประดับที่เป็นรูปปูนะครับ เราใส่เอาเคล็ดช่วยให้เรานะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ตลอดเวลา CF เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่ เมตตานะครับ แล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ต้นกับนิกเนี่ยมีพลังแล้วก็ไปหาของสวยๆนะครับ ให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมกันอย่างจุใจเลย วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง เรามาพบกันอีกทีนะครับ กับงานเครื่องประดับมือสองสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เราพบกันนะครับ บ๊ายบาย